การอ่านไม่ใช่เพียงการถอดรหัสตัวอักษร แต่คือการเปิดประตูสู่โลกกว้าง เป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสังคมคุณภาพ
ดิฉัน นางสาวดวงฤทัยทองมี ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนชุมชนวัดหาดถั่ว ผู้ยื่นเสนอขอรับการคัดเลือก ครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
การปฏิบัติตนในการส่งเสริมการอ่าน
ดิฉันเป็นผู้ที่รักการอ่านอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากเรื่องที่สนใจ เช่นนิยาย วรรณคดีไทย ภาษาไทย ประวัติศาสตร์ และการพัฒนาตนเอง การอ่านทำให้เกิดความสนุก และอยากอ่านต่อโดยไม่รู้ตัว และดิฉันเป็นแบบอย่างในการใช้ห้องสมุด และชักชวนนักเรียนมาใช้บริการอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับนักเรียนจัดนิทรรศการ และกิจกรรมห้องสมุดเช่น ยอดนักอ่านประจำเดือน มีการประชาสัมพันธ์ และสร้างบรรยากาศห้องสมุดที่เอื้อต่อการอ่าน ทั้งความสะดวก สบาย ร่มรื่น และน่าสนใจ สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการอ่าน และสะท้อนคิดจากการอ่านหนังสือ การจัดหาและสร้างสื่อการอ่าน และใช้สื่อการอ่านให้ผู้เรียนได้อ่าน และเรียนรู้เสริมจากการเรียนรู้ในห้องเรียน ดิฉันจัดทำสื่อการอ่านด้วยตนเอง เช่น สื่อมาตราตัวสะกด กลอนสี่ ใบงาน และแบบฝึกการอ่าน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างสนุกและเข้าใจง่าย
การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
ดิฉันได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทุกวันสำหรับนักเรียน ป สี่ ถึง หก ตลอดปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนในกลุ่มสาระภาษาไทย เช่น การสร้างสื่อคำเป็นคำตาย และนำแผนการสอนแบบ Active Learning พร้อมการเรียนรู้แบบ ห้า อี มาประยุกต์กับการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน และสร้างความสนใจในการเรียนภาษาไทยอย่างยั่งยืน การเผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์กิจกรรม ผลงานที่เกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ดิฉันได้เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมและผลงานส่งเสริมการอ่านอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อเดือน ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เพื่อแสดงกระบวนการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระภาษาไทย รวมถึงการผลิตสื่อการสอนเช่น มาตราตัวสะกดแม่กด กลอนสี่ คำตาย คำที่ใช้รอหัน และคำควบกล้ำ รอ ลอ วอ เพื่อเป็นแนวทางและแบบอย่างในการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาการอ่านของผู้เรียน และดิฉันเป็นผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมการอ่านในแผนงานของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินกิจกรรมตลอดปีการศึกษา ผู้เรียนมีความสนใจในการอ่านมากขึ้น และเข้าใช้บริการห้องสมุดอย่างสม่ำเสมอ ดิฉันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ทั้งหน้าเสาธง ตอนเช้า ในห้องเรียน และผ่านเฟซบุ๊ก นักอ่านตัวน้อยชวท กิจกรรมดำเนินตามแผนงานของโรงเรียน และเกินเป้าหมาย โดยมุ่งมั่นให้กิจกรรมประสบความสำเร็จ นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง เกิดความสนใจในการอ่าน และผลลัพธ์ของกิจกรรมเป็นไปอย่างดี
และดิฉันดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อกระตุ้นความสนใจในการอ่านของผู้เรียน โดยมอบเกียรติบัตรและรางวัลให้ผู้เข้าร่วม มีการประกาศผลผ่าน เฟซบุ๊ก นักอ่านตัวน้อยชวท และติดประชาสัมพันธ์ หน้าห้องสมุดของโรงเรียนชุมชนวัดหาดถั่ว
ผลที่เกิดจากการปฏิบัติในการส่งเสริมการอ่าน
ผลที่เกิดกับตนเอง ครู มีผลงาน นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน หรือรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการอ่าน ดิฉันได้ผ่านการอบรม การขยายผล การสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ รุ่นที่ สิบสอง ประเภทครู ความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน เป็นการอบรม พร้อมทั้งออกแบบข้อสอบการอ่าน ซึ่งเป็นการส่งเสริมการอ่าน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนมีพฤติกรรมการอ่านหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียน และนำความรู้จากการอ่านมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและการเรียน มีการบันทึกการอ่านอย่างสม่ำเสมอ ส่งบันทึกทุกเดือน และเข้าใช้บริการห้องสมุดผ่านกิจกรรมยอดนักอ่านตัวน้อย และห้องสมุดล่องหน ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียน อ่านหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียน และสามารถนำความรู้มาใช้ได้จริง ผู้เรียนมีผลงานจากการอ่าน เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมรักภาษาไทย และการแข่งขันคัดลายมือ เด็กหญิงทราทิพย์ จุลพล ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเครือข่าย และรองชนะเลิศระดับเขต พร้อมผลงานคัดลายมือที่สวยงาม เป็นแบบอย่างเผยแพร่ได้
ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานให้โรงเรียนได้รับรางวัลด้านการอ่าน โดยดิฉันเป็นครูผู้ฝึกสอน และส่งผู้เรียนเข้าแข่งขันกิจกรรมด้านการอ่าน การเขียน และคัดลายมือ ให้โรงเรียนได้รับรางวัลด้านการอ่าน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและจังหวัด โดยนักเรียนเด็กหญิงธราทิพย์จุลพล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง เหรียญทองการแข่งขันคัดลายมือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ความร่วมมือกับเครือข่ายในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ดิฉันมีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน ในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องเรียนและสายชั้น ได้ดำเนินการบริจาคหนังสือให้กับห้องสมุด โรงเรียนชุมชนวัดหาดถั่ว เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ของผู้เรียน การดำเนินงานนี้ช่วยสร้างบรรยากาศการอ่านที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนมากยิ่งขึ้น ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นกรรมการคุมสอบ National Test หรือ เอ็น ที ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสอบ เอ็น ที เป็นการวัดความรู้และความคิดรวบยอดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่สะท้อนการมีส่วนร่วมของครู ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน
ครูต้นแบบมิได้ทำหน้าที่เพียงผู้สอน แต่คือผู้ปลุกพลังแห่งการอ่าน ให้เบ่งบานในหัวใจของผู้เรียน ดิฉัน นางสาวดวงฤทัยทองมี จะเดินหน้าส่งเสริมการอ่านอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างผู้เรียนที่รักการเรียนรู้ และเติบโตเป็นกำลังสำคัญของสังคมไทยต่อไป